สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมงานเคลือบป้องกันสารเคมีกัดกร่อนนะคะ FRP Lining Gutter นั่นเอง ตัวนี้เป็นรางข้างอาคารนะคะ ซึ่งมีสารเคมีไหลออกมา มารวมตรงที่บ่อพัก ตัวนี้เป็นบ่อพักแบบระบบปิดนะคะ เพื่อให้ถูก สุขลักษณะ ของ สิ่งแวดล้อม นี้เกิดการกัดกร่อนของสารเคมีเนื่องจากพื้นรางเป็นพื้นคอนกรีตล้วนนะคะ ไม่สามารถ ทนต่อ กรด สารเคมีเข้มข้นได้ ทางเราก็เลยได้แนะนำลูกค้าเป็นการ เคลือบ ผิวหน้าด้วยไฟเบอร์กลาสเสริมใยแก้ว สามชั้น ด้วยเอสเตอร์เรซิน ตัวสูตรพิเศษของเรานะคะ ตัวนี้ช่างได้ทำการ ผสมแป้งทัลคัมนะคะโป๊เก็บ ผิว หลังจากที่เราได้เจียเตรียมพื้นผิวแล้ว นี่คือสภาพพื้นผิวหลังจากทำการโป๊เสร็จ เดี๋ยวช่างจะทำการเจียขัดแต่งผิวอีกรอบนึง แล้วก็ทำการลง primer รองพื้นนั่นเอง แบ่งหน้าที่กันค่ะ ช่างอีกคนก็ทำการโป๊เก็บรายละเอียดตามขอบบ่อเพื่อ ให้เป็นเหลี่ยมคมสวยงาม สามารถวางตะแกรง grating ได้อ่าตัวนี้เราใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะ โป๊ไปเรื่อยๆ ค่อยๆแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นทัลคัมผสมเรซิน ใส่สารเร่งทำให้แห้งเซ็ตตัวเร็วยึดเกาะดีนะคะ ช่างอีกคนก็ทำการลงยาแก้วเรน้ำยาเรซิน ไล่ฟองอากาศไปเรื่อยๆ ลงตามลำดับขั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม เพิ่มความหนา ตรงนี้ ความหนาเราสามารถแนะนำลูกค้าให้ ให้เหมาะสมกับพื้นที่หน้างาน บางงานก็ลงแค่สองชั้นก็พอนะคะ บางงานก็ ห้าชั้น หกชั้น สิบมิล แล้วแต่ชนิดของสารเคมีนะคะ ตอนนี้ก็ทำการลงรองพื้นบ่อหลังจากที่เราทำการ ฉาบแต่งบ่อเรียบร้อย นี่คือวัสดุการตัดจ้อย การขัดผิว การหาจุดจบให้ใยแก้ว เพิ่มการยึดเกาะนะคะไม่ให้ เปิด อ่ะ ฉันมาทำการตัดใยแก้ว วัดขนาด แบ่งหน้าที่กัน ทีนี้ก็เริ่มทำการเล ตัวนี้น่าจะเป็นชั้นที่สองละ ไล่เลไปเรื่อยๆ กลิ้งไปเรื่อยๆ ค่อยๆไล่ฟองอากาศนะคะ อ่า ทำแข่งกับฟ้ากับฝน ตอนนี้ก็ทำการลง top coat เสร็จเรียบร้อย ผิวก็จะออกเป็นมันๆ ลื่นไม่เหนียวติดมือ ภาพสุดท้ายเป็นภาพที่เสร็จแล้วนะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะ